ได้เตรียมการไม่ค่อยได้เตรียมการอยู่ด้วยความประมาทไม่เข้าที่เข้าทางไม่เข้าที่เข้าทางแล้วไม่ลงตัวเลยนะถ้ามันไม่ลงตัวนี่นะน้องพ่อว่าต้องปรับใช่ไหมต้องปรับเพราะว่าเกิดขึ้นมามันต้องพึ่งพาใส่ซึ่งกัอาการน,น,นะเนาะอันนี้คือหลักความจริงพ่อแม่มีลูกมีเต้าขึ้นมา เราก็ง่ายๆเลยลูกเต่าล้านเล้นเกิดขึ้นมาทดแทนพวกเราะแต่ล่วงไปช่วงอายุหนึ่งช่วงอายุคนช่วงอายุสัตว์โลกบางประเภทก็ไม่เท่ากันใช่ไหมพวกเราเหล่ามานุษย์เดียวกันนีก็เหมือนกันล่วงไปเขาบอกล่วงไปหล่นไปไปแล้วก็มีตัวแทนมีตัวตายตัวแทนนั่นเองสดุสดแล้วในโลกอันนี้ยเป็นอยู่ละะักษณะขณะที่อยู่ ก็ทําความเข้าใจดูแลเขาเรียกผักดันเรื่องหนุนนำอะไรสนะผักดันหนุนนําตอนแรกเราใส่พ่อแม่พ่อแม่เลี้ยงเราโตขึ้นมาแล้วก็เอาแล้วทีนี้เราโตขึ้นมาแล้วก็ทําหน้าที่แทนพ่อแม่ลูกหลานเกิดขึ้นมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นก็เกิดขึ้นมาก็มาทําหน้าที่แทนพ่อแม่เอย่างเป็นต้นมันมันไม่ใช่เรื่องแปลกทีนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก เราจะอยู่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินนี่ก็ไม่ใช่น,นี้เป็นต้นเราไม่ได้ใช่ไม่ใช่เร,รียรงลักษณะที่ว่าเกิดขึ้นมาแล้วเป็นอมตะาอยู่ทั้งนี้แต่ถ้าคุณงามความดีมเป็นเป็นอมตะความโดง่งความดังไม่ฉีลังยั่งยืนความเด่นความดังไม่กีหลังยั่งยืนเคยคบกันอยู่ดีๆดีๆก็มีปัญหาแล้วแล้วก็เกือบหครัข้างหลายคราวทีนี้ ครั้งแล้วครั้งเล่าจะพูดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกับเราเกิดขึ้นมาเนี่ยกินยังไม่เป็นตั้งแต่เด็กพ่อแม่ก็ปอ้อนโตขึ้นมาเนี่ยกินเองกินเองกินไม่รู้กี่ครั้งกี่คราวแล้วหลวงพ่อ่างบอกว่าตกแต่งนะตกแต่งมาอย่างประณีตเลยนะครั้งแล้วครั้งเล่าต้มยำทำแกงก็ดี จะนึ่งข้าวก็ดีจะหุงข้าวก็ดีครั้งแล้วครั้งเงล่าก็อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นถ้าเราด้วยพิจารณาด้วยปัญญาแล้วเราก็เข้าใจเ,ออเรื่องเดิมๆที่สุดของมันที่นี่เต็มถน,นนทางไปหมดคํำไม่ได้ยืนคืนไม่ได้อยู่ก็พอปากพอท้องเดี๋ยวก็ตกแต่งเดี๋ยวก็หามากินเดี๋ยวก็หามากินเดี๋ยวก็หามาใช้อะไรอยู่ลักษณะมันก็เป็นปกติจะเลิกใช้ไหมล่ะ